อาจารย์คะ บอกได้หรือยังคะว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในยกแรกนี้จบลงแล้วด้วยดี
เราเห็นได้ชัดนะว่าจีนเองมองอเมริกาว่าสิ่งที่อเมริกาเล่นงานเขาไม่ใช่ต้องการเรื่องการค้าหรอกครับต้องการทำลายจีน แต่ต้องยอมรับว่าอเมริกาเองเป็นฝ่ายที่คราวนี้เรียกว่าเป็นฝ่ายที่อ่อนแอในระดับหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะโดยปกติทรัมป์จะสังเกตดูเขาจะอยู่ในลักษณะที่ข่มขู่แล้วก็เอาหนักแต่ถ้าเมื่อไหร่เขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกกระทบตอนนี้ก็ยอมเลยอันนี้ผมเคยคุยกับทางด้านของกีตาร์แล้วจะจบลงเหมือนกับ phase one ไงที่เล่นงานจีนจำได้ไหม ส่วนจีนเองก็หนักหนานะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันจีนเองต้องกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเขาเองซึ่งอเมริกาตอนแรกตั้งใจว่าจีนเนี่ยกำลังอยู่เป็นฝ่ายเสียเปรียบคิดว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบไหนจะมีปัญหาเรื่อง deflation เงินฝืดไหนจะมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์และส่งออกเนี่ยเท่ากับ1 ใน 3เอาเข้าจริงๆปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือเสียหายทั้งคู่เพราะฉะนั้นจีนเองก็หนักหนาพอสมควร
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ อาจารย์คะ บอกได้หรือยังคะว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในยกแรกนี้จบลงแล้วด้วยดี
ยังไม่จบครับ เพราะจริงๆแล้วการสงคราม ที่อเมริกากับทั้งจีนมีกันเนี่ยไม่ใช่มีมิติแค่สงครามการค้าอย่างเดียว และไม่ใช่เป็นมิติ ทางด้านสงครามเศรษฐกิจ คือมันมากกว่าการค้า เพราะมันเกี่ยวข้องกับการลงทุน และอย่างมากกว่านั้นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง ต่างๆเราเห็นได้ชัดนะว่า จีนเองนะครับ มองอเมริกานะครับว่าสิ่งที่อเมริกาเล่นงานเขา ไม่ใช่ต้องการเรื่องการค้าหรอกครับ ต้องการทำลายอเมริกาต้องการทำลายจีน เพราะเราจะเห็นได้ว่าจาก คำสัมภาษณ์กับอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์แล้วก็ผู้ที่ อยู่พูดง่ายทีมของเขาเนี่ยมองจีนเป็นศัตรู ตัวทรัมป์เองนะครับก็เป็นคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานะของจีนจากสิ่งที่เขาเรียกว่าพันธมิตรทางธุรกิจพันธมิตรpartnership นะ strategic partnership ก็คือพันธมิตรเชิงกลยุทธ์มาเป็น strategic rival ตั้งแต่ในตอนที่เป็นทรัมป์หนึ่งแล้ว พอทรัมป์สองเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเล่นงานจีนอย่างดูเดือดเลยเราจะเห็นว่าดูได้จากไอ้ตัว tariff อะขึ้นไม่รู้กี่รอบนะครับขึ้นไม่คือกี่รอบคืออะไรครับตั้งแต่แรกเลยเก็บ 10% นะครับในขณะที่เก็บจากแคนาดาและเม็กซิโก 25 นะครับผมจำได้ต้องการให้จีนเนี่ยช่วยเหลือทางด้านเฟนทานิลช่วยเหลือทางด้าน TikTok แล้วก็ช่วยเหลือลดการค้าแล้วก็เพิ่มอีกครั้งหนึ่งเป็น10เป็น20พอหลังจากนั้นก็มีการเก็บอันนี้เก็บทั่วโลกนะครับ มีการเก็บเรื่องของเหล็กกับอลูมิเนียม 25% นะครับรถยนต์ 25% นะครับแต่ตอนหลังก็มีการอะไรครับ ผ่อนปรนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาที่ตรงนี้ อันนี้หลังจากนั้นยังไงครับ เรื่องของ ภาษีต่างตอบแทนหรือภาษีตอบโต้ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ 36% นะครับ 36% รวมกับไปอีก 20 ก็ 56 ของเก่าตั้งแต่ทรัมป์หนึ่ง 25% ก็เท่าไหร่เท่าไหร่56 66 76 81และหลังจากนั้นไม่พออีกขึ้นไป145นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีจีนก็เลยตอบโต้เอาแค่125พอแล้วเพราะ125เนี่ยเท่ากับว่าไม่มีใครอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในการที่มีการตกลงอันนี้นะครับ ก็เพราะว่านะฮะทั้งสองฝ่ายเลย นะครับแต่ต้องยอมรับว่าอเมริกาเองอ่ะเป็นฝ่ายที่นะครับคราวนี้เรียกว่า เป็นฝ่ายที่อ่อนแอในระดับหนึ่งอ่ะที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะโดยปกติทรัมป์อ่ะจะสังเกตดูเขาจะอยู่ในลักษณะที่ข่มขู่แล้วก็เอาหนัก แต่ถ้าเมื่อไหร่เขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกกระทบตอนนี้ก็ยอมเลยอันนี้ผมเคยคุยกับทางด้านของกีตาร์แล้วจะจบลงเหมือนกับ phase one ไงที่เล่นงานจีนน่ะจำได้ไหมเล่นงานไปเล่นงานมาต้องมาเจรจาอันนี้ก็เป็นไปอย่างที่บอกเลยคือไม่ใช่เป็น zero sum แต่นี่คือต้องหลีกเลี่ยง negative sum game อย่างที่อาจารย์เล่านึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าคราวนี้ทำไมมันลดนะในลักษณะที่นักวิเคราะห์ก็มีการวิเคราะห์ว่าเฮ้ยอย่างเก่งอาจจะลดไปครึ่งหนึ่งนี่นักวิเคราะห์วิเคราะห์อย่างนี้ว่าที่มันขึ้นมาถึง145อย่างเก่งอาจจะ back to อะไรครับกลับมาที่อันเก่าอันเก่าก็คือก่อนจะขึ้นไป145แต่คราวนี้ก็ลดไปมากกว่านะครับ
ค่ะ
นะทั้งสองฝ่ายถามว่าทำไม
เลย
ง่ายมากเลย เพราะว่าอเมริกาหรือทรัมป์เนี่ยเจอปัญหาเจอ ตอนแรกที่เขาเจออันแรกก็คืออะไรครับ นะครับก็คือเรื่องของดอกไอ้ตัวตลาดหุ้น ตกอย่างหนักยังไม่เคยมีมาก่อนเลย นะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับเพราะเขาเองก็ดูตลาดหุ้นไม่ว่าจะปากแข็งว่าเฮ้ยไม่ได้ดูก็ตามตอนที่สองอันนี้หนักมากเป็นครั้งแรกในรอบ20กว่าปีครับที่คุณทิ้งดอลลาร์มากับทิ้งพันธบัตรนะครับ ระยะเวลา10ปี30ปี ไอ้ตัวพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยโดยปกติมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ haven นะครับเป็นที่ที่สำหรับเวลาเกิดวิกฤตทีไรเนี่ยคนก็หนีไปทอง แล้วก็หนีไปทางดอลลาร์หนีไปทางด้านพันธบัตร แต่คราวนี้ทิ้งพันธบัตรจนกระทั่งผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับแทนที่จะลดลงกลับขึ้นเพราะขึ้นเนี่ยอันตรายแล้วในรอบ20 กว่าปีถ้าคนเกิดไม่เชื่อในดอลลาร์เชื่อนี้อเมริกาตายเพราะอเมริกานั้นขาดดุลงบประมาณสูงถึง120 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP และที่มันอยู่ได้เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะอะไรครับ roll over ขยายขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเพราะคนไม่ไว้ใจคนไม่ใช่แค่นี้เองครับอเมริกาเนี่ยสามารถจะมีปัญหาพังได้เลยวิกฤตขึ้นมาได้อันนี้เป็นตัวที่สองนอกจากเรื่องราคาหุ้น ตัวที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือทางด้านอะไรครับวอลมาร์ทนะครับกับ Target ก็เตือนประธานาธิบดีเฮ้ยไอ้ค้าปลีกเนี่ยไอ้ตัว shelf อ่ะก็คืออะไรครับมันจะว่างแล้วนะไม่มีของขายแล้วนะครับพวกคุณเก็บภาษีเพราะนี้กระทบกับฐานเสียงของเขาอ่ะของจะแพงขึ้นอ่ะ inflation จะสูงขึ้นอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคืออะไรครับตัวเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่นะครับ เศรษฐกิจอัตราการเติบโตไตรมาสที่แล้วติดลบ คงจำได้ในสมัยไบเดนเนี่ยนะครับว่าเศรษฐกิจได้ยิ่งใหญ่มากขยายตัว 2-3% ถือว่าสูงสุดในกลุ่มประเทศพัฒนาเพราะฉะนั้นปัจจัย4ตัวนี้เองครับที่เป็นตัวอธิบายว่าทรัมป์เนี่ยมาเจรจาโดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังนะครับก็ออกมาเผยไตตั้งแต่แรกเลยว่า ทั้งสองฝ่ายอยู่ไม่ได้หรอกครับแล้วก็เปรียบว่าที่เล่นภาษี115เนี่ยมันไม่ใช่เก็บภาษีนะมันเป็น
ค่ะ
embargo ให้กับจีนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท่ากับเป็นการบอกกันชัดส่วนจีนเองก็หนักหนานะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันจีนเองต้องทำไมครับโอ้โหต้องกระตุ้นเศรษฐกิจส่งออกไม่ต้องพูดถึงนะครับขายไม่ออกสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับขอแพงขึ้นตัวเขาเองซึ่งอเมริกาตอนแรกตั้งใจว่าจีนเนี่ยกำลังอยู่เป็นฝ่ายเสียเปรียบคิดว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบไหนจะมีปัญหาเรื่อง deflation เงินฝืดไหนจะมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์และส่งออกเนี่ยเท่ากับ1 ใน 3ถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บในกรณีเขาเองก็แย่นะครับจีนเนี่ยอยู่ไม่ไหวแน่เอาเข้าจริงๆปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือเสียหายทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็หนักหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นในกรณีแต่ต่างฝ่ายต่างปากแข็งไม่ยอมเป็นคนริเริ่มที่จะมาขอเจรจาแต่ก็พูดในทำนองเฮ้ยนะครับ
ค่ะ
อยากจะเจรจาถ้ามีฝ่ายหนึ่งแสดงอะไรครับแสดงท่าทีก่อนเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมแต่เข้าจริงๆทั้งสองฝ่ายพูดง่ายมีความจำเป็นต้องเข้าหากันแล้วครับนะครับเพียงแต่ว่าในระยะแรกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในกรณีการเจรจาเนี่ยเพราะว่าอเมริกาบอกว่าการเจรจาครั้งนี้คงจะไม่มีรายละเอียดเป็นแค่จุดเริ่มต้น ในการหาทางในการเจรจาตอนแรกนะคุณนะว่าไม่กล้าที่จะฟันธงว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจา นะไอ้ที่เป็นรูปธรรมยังไม่ชัดแต่ปรากฏว่าก็เป็นที่การผิดคาดนะครับซึ่งส่วนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์หนักหนาสำหรับสองประเทศผิดคาดตรงที่มีการเป็นรูปธรรมแล้วนะครับรูปธรรมนะแต่ว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์คิดเอาไว้คือ
ค่ะ
100% แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะว่ายังมีเรื่องอื่นๆที่รอในการที่จะเจรจากันอยู่อีกเยอะมากอันนี้แล้วก็โพสต์ไว้90 วัน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือ ยังมีเรื่องที่จะต้องเจรจาอีกหลายเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับไอ้ตัวสงครามการค้าถามว่ามันลงแล้วอีกหน่อยจะขึ้นได้อีกไหมอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเรื่องที่ยังเหลืออยู่นะครับยังไม่หมดนะครับอันนี้จะมีการเจรจาขนาดไหนอันที่สามสิ่งที่ทรัมป์ต้องการเจรจาที่ครอบคลุมไม่ใช่มิติเรื่องการค้าแต่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพราะว่าตัวเขาเองนะขณะที่คุณคนอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะมีการขึ้นภาษียกอย่างนะเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เรื่องของยานะครับแล้วก็หนังนะครับ 100% อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นในกรณีก็หมายความว่าตัวทรัมป์เองก็ยังไม่ได้จบเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเรียกว่าดูตัวไหนนะครับที่เล่นแล้วไปผลกระทบเป็น negative sum game ก็จะมีการอะไรครับแก้เกมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งและยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ TikTok เรื่องของทางด้านของอะไรครับเรื่องของทางด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายๆสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นแค่สงครามการค้าไม่ใช่สงครามเศรษฐกิจแต่เป็นสงครามที่ว่าเรื่องครอบคลุมทั้งเรื่องเกี่ยวแม้กระทั่งค่านิยมต่างๆเหล่านี้และสังเกตดูสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยครับแสดงที่ทางด้านยูเครนรัสเซียส่วนนึงก็คือต้องการให้มันจบเร็วเพื่อจะ concentrate ทุกอย่างมาทางด้านจีนครับเพราะฉะนั้นนี่ก็พูดง่ายๆว่าอันนี้มันเป็นเพียงการต่อสู้สงครามยังไม่จบเพียงแต่ว่าสนามรบนะครับสนามรบตอนนี้ลาไปเรียกว่าชะงักไปชั่วคราวมันยังมีอีกหลายสนามรบสนามรบนี้ยังไม่จบเพราะยังมีสนามรบย่อยๆอยู่แต่สนามยังหลายอย่างเพราะฉะนั้นยังมีสงครามอยู่ครับเพียงแต่ว่าสนามรบต่างคนต่างเหนื่อยพักรบลดลงไปชั่วคราวครับเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของตัวเลขนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้กรุณาแตะแล้วนะคะ แต่ว่าอยากชวนอาจารย์วิเคราะห์ต่อนะคะ เดิมทีก่อนที่จะเจรจาคุณทรัมป์มีโยนตัวเลขออกมาบอกว่าภาษีจีนเนี่ยเหลือสัก 80% น่าจะเป็นเรทที่ดีนะคะ จีนเองก็ไม่เผยเลยว่าจะลดภาษีให้กับอเมริกาเท่าไหร่ แต่ออกมาจริงเนี่ยลดมาตั้ง 115% นะคะ อาจารย์ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ว่ามันมาจากไหนคะ
แรงกดดันต่ออเมริกามหาศาล เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูทรัมป์เป็นนักเจรจาต่อรองชั้นเซียน แต่เขาถึงเข้าชักเข้าชักออกไงเพราะว่า เกมของเขาอย่างที่อาจารย์เคยเล่าไงครับว่าเป็นเกมซึ่งคงจำได้นะครับเป็นเกมซึ่งนะครับถ้าเขาคิดว่าเกมนี้เขาชนะเขาจะเล่นแต่ถ้าเกมนี้เขาคิดว่าเล่นไปแล้วนะครับอาจจะชนะไม่หมดเขาก็จะลดลาวาศอกลงให้มันชนะน้อยลงแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งไม่ได้ชนะแถมจะพังเอาด้วยในกรณีไม่ใช่ลดลาวาศอกจะต้องยอมมากเพราะฉะนั้นกรณีที่ยอมอันเนี้ยลดลาวาศอกมากก็คือตัวเองก็รู้ว่าอาจจะเลิกพังขึ้นมาอันนี้คือเหตุผลว่าลงมาเยอะนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะโดยปกติสังเกตดูตัวเขาเองก็บอกเอ้ยนะครับต่างคนต่างเนี่ยนักวิเคราะห์แต่ที่ลงมาเยอะแสดงว่ามันมีการเตือนภัยข้างหน้าว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกาต้องรีบแก้นะเรื่องของความไม่เชื่อมั่นรัฐมนตรีคลังก็ถึงบอกเอ้ยมันเป็นการลงชั่วคราวนะครับที่มันลงชั่วคราวก็เพราะว่าเอามันเพลินมันมีก็ได้
ค่ะ
arbitrage ก็คือว่าไอ้ตัวอื่น มันลงตอนแรกตอนที่หุ้นตกอย่างอื่นลงเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ซื้อพันธบัตรมันก็ได้กำไรเพราะตอนหลังก็เลยขายพันธบัตรเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเอาเข้าจริงลึกๆเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเชิงของจิตวิทยาเป็นครั้งแรกที่นักลงทุนกำลังมองว่าในเชิงโครงสร้างไม่ไว้ใจทางด้านอเมริกาเศรษฐกิจอเมริกาไม่ไว้ใจดอลลาร์อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่สำคัญมากที่ทรัมป์ต้องรีบแก้เกมอันนี้ถึงลดมาถึง
ค่ะ
100% นะที่ได้พูดถึงครับ
ค่ะทีนี้90วันค่ะอาจารย์คือถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นว่าเสียหายกันทั้งคู่แล้วก็จะเริ่มเจรจาตกลงกันนะคะ ทำไมมันถึงต้องมีระยะเวลาเป็นการชั่วคราว90วันทำไมไม่จัดการเจรจาให้เรียบร้อยไปเลยแล้วก็คือนัดเจรจากัน ขั้นตอนต่อๆไปอื่นๆให้มันเริ่มต้นแบบเป็นทางการ
ดูได้ง่ายครับทรัมป์เอง ก็กำลังสู้กันหลายไม่ก่อนครับสู้กันหลายเวที พอสู้กันหลายเวทีเนี่ยครับสิ่งที่เขาต้องการคือลองสังเกตดูนะเขา จะใช้วิธีอันแรก นะครับก็คือ ตอนแรกๆเล่นทุกประเทศเลย แต่พอตอนหลังเล่นไปเล่นมาตัวเองจะพังอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดจำได้ไหม90 วัน นะครับแล้วก็จะเน้นอะไร60
ค่ะ
กว่าประเทศที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือต้องการ
ค่ะ
concentrate นะครับลดเรื่องของสนามรบลงมาเล่นงานจีน อย่างเดียวเลย แล้วก็ขึ้นจีน แต่พอเล่นไปปั๊บ เอาเข้าจริงๆนะครับจีนสู้ พอสู้ปั๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เขา ไปกระทบกับเขาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเล่นทั่วไปหมดแล้วก็มาเล่นจีนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องลดอะไรครับลดเรื่องของ เขาเรียกว่าศัตรูลงแล้วก็อะไรครับมา concentrate จีนแต่ concentrate จีนก็ยังมีปัญหาไม่รอดเพราะว่าดูได้ชัดนะถึงกับต้องแก้เกมยอมให้ทอง iPhone เนี่ยที่นะเป็นจะพักลบอันแรกเลยจำได้ไหมครับมีการยกเว้นเรื่องของ iPhone ด้านต่างๆเหล่านี้กับคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นนี่เป็นแสดงถึงสิ่งที่อเมริกากำลังเผชิญทีนี้สิ่งที่ทรัมป์ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คืออะไรครับ มันต้องมีการเจรจาแล้วก็มีการเรียงลำดับสิ่งที่ต้องเรียงลำดับอันแรกก็คือ เอากับประเทศที่คิดว่า จบลงนะครับได้ง่ายหน่อย นะครับจบลงได้ง่ายหน่อย นะครับเพื่อที่จะมาบอกกับประเทศอื่นคุณต้องยอมเขานะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นได้ก็มีทางประเทศอะไร ด้านที่อินเดียไงที่มีแนวโน้มตามมาด้วยอะไรญี่ปุ่น ตามมาด้วยทางด้านไหนกับเกาหลี แล้วก็มองหลายประเทศที่เราเรียกว่าเฮ้ยพอจะเป็นไปได้นะครับเวียดนามเพราะว่าประเทศเหล่านี้ยอมเขาไงนะครับแล้วก็อินโดนีเซียต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาประเภทที่เรียกว่าง่ายหน่อย ยอมเขา เพื่อจะเป็นตัวอย่างบอกใครต่อใครเห็นไหมต้องทำตามแบบนี้แล้วก็ลดเรื่องของแรงกดดันต่อเขากับอีกประเภทหนึ่งต้องการโชว์ กับทางด้านของอะไรครับ อังกฤษให้เขารู้ว่าเฮ้ยนี่ไงครับเป็นโชว์ตัวอย่างนะครับมันประสบความสำเร็จในการโชว์ตัวอย่างของอังกฤษนี่เป็นลักษณะพิเศษครับเป็นการบอกถึงความพอใจนะครับที่รู้สึกจะคุยกับทางด้านกีตาร์แล้วพอใจอังกฤษเพราะว่ามีความสัมพันธ์เป็นลักษณะพิเศษระหว่างกัน
ค่ะ ค่ะ
special relationship สองพอใจอันที่สองเหมือนกับเป็นการตอกหน้า EU เพราะเขามองว่า EU เป็นศัตรูตั้งสหภาพยุโรปขึ้นมาเพื่อเล่นงานอเมริกาและก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการค้าเรื่องอะไรต่างๆสามเรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คือความรู้สึกนะฮะต้องการที่จะอะไรครับต้องการที่จะแสดงให้เห็นนะว่าการที่คุณออกมาจาก Brexit เนี่ยดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้มาร่วมกันในการพัฒนาร่วมกันอันนี้เป็นตัวที่สามตัวที่สี่เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าอะไรครับทรัมป์เองก็นะครับแม่เนี่ยเป็นอะไรครับมาจากสกอตแลนด์และตัวเขาเองก็ชอบอังกฤษเพราะว่าเชื้อสายกับอีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้รับเชิญเป็นอะไรครับเป็นผู้นำคนแรกในโลกนะครับที่จะเข้าเฝ้า พระเจ้าชาร์ลส์ที่จริงเข้าเฝ้าครั้งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ถูกเชิญจะเข้าเฝ้าอีกชาครั้งหนึ่งตอนที่ตัวนายกรัฐมนตรีอังกฤษไปพบกับทรัมป์ก่อนหน้านี้เพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นตัวที่ต้องการแสดงออกเพราะสิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือเอาจากที่ง่ายไปก่อนโชว์เพื่อลดแรงกดดันนะครับแล้วก็ concentrate มาที่ไหนครับมาที่จีนแล้วก็ ก่อนจะมาถึงจีนก็จะเป็นสหภาพยุโรปแต่เข้าใจว่ามันรอไม่ได้เพราะอะไรครับพอมาถึงจุดหนึ่งตัวเขาเองจะมีปัญหาเลยอย่างที่อาจารย์เล่าเรื่องของอะไรครับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของดอกค่าดอลลาร์เรื่องของอะไรครับเรื่องของพันธบัตรเรื่องของเงินเฟ้อเพราะฉันเขารอไม่ได้นี่คือเหตุผลเนี่ยรีบกระหืดกระหอบเลยครับนะครับในกรณีทั้งสองฝ่ายมีความจำเป็นและไม่ใช่กระหืดกระหอบอย่างเดียวรีบเร่งลดไปในอัตราที่สูงเพราะที่อัตราสูงกำหนด90วันเพราะอะไรครับเพราะสถานการณ์ยังไม่จบ นะครับถ้าทรัมป์ยังมีความรู้สึกว่าเจรจาไปเจรจาตัวเขาเองนะเริ่มที่อะไรครับลด เข้มแข็งมากขึ้น ในกรณีนี้ก็พูดง่ายก็คงจะต้องมาดูต่อเพราะสิ่งที่เขาต้องการเล่นงานจีนมันไม่ได้จบตรงนี้เพราะก็ต้องมาดูว่าจะเล่นงานได้ขนาดไหนก็เขาต้องดู เวลาเพียงพอว่าต่อไปแต่ละประเทศเนี่ยจะยอมขนาดไหนเขาจะมีอำนาจต่อรองและสถานการณ์โลกเรื่องของตลาดหุ้นเรื่องของนี้จะกระทบกับเขายังไงเพื่อที่จะมาดูว่าเอ๊ะจะเล่นเกมยังไงต่อไปนะครับและอันที่สองก็คือเกมอันนี้มันยังไม่ได้จบอยู่ที่การค้าไอ้สิ่งต่างเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการแรงกดดันทางด้านของการด้านอย่างอื่นที่อาจารย์ได้พูดถึงด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเรื่องเทคโนโลยีระดับสูงนะเพราะอย่าลืมจีนก็ยังเล่นงานเข้าเรื่องของไอ้10ตัวที่เป็น
ค่ะ
rare earth อะไรต่างๆเหล่านี้และคือการลงทุนนะครับแล้วยังมีเรื่องอื่นที่ทรัมป์ยังเล่นไม่จบที่ยังคาราคาซังอยู่กับอีกอันหนึ่งก็ต้องการดูว่าแต่ละฝ่ายนั้น มีการละเมิดไหม นะครับมีการละเมิดอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะต้องมาดูอีกทีหนึ่งและคำละเมิดในที่นี้อาจจะต้องดูอีกนิดหนึ่งคำละเมิดก็คือสวมสิทธิ์ นะครับสวมสิทธิ์ก็คืออะไรครับในกรณีที่ว่าให้ มีการสวมสิทธิ์ที่อาจจะมองจีนมีการสวมสิทธิ์อะไรหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องการดูสถานการณ์ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังอยู่ที่90วันเพราะเรื่องยังไม่จบครับมันยังมีเรื่องที่จริงๆก็เรื่องนี้ไม่มารวมอยู่ในนี้ คงจะเป็นเรื่องของ TikTok นะครับในเรื่องหนึ่งอาจจะขอให้จีนเนี่ยช่วยเหลือทางด้านยูเครนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอะไรครับกับทางด้านของมิติที่จะมีการพันกันเป็นองค์รวมในการเจรจาเพราะเรื่องนี้เป็นเพียงหนึ่งในสนามรบนะครับในสนามรบที่มีอีกหลายๆแห่งเพราะฉะนั้นสงครามยังไม่จบครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ